ความเดิมตอนที่แล้วจาก อี พี ก่อน ผมได้ฟาร์มจนถึงเวล สี่ร้อย ภารกิจใน อี พี นี้คือการไป New World หรือว่าโลกสองนั่นเอง ทุกคนครับ ก่อนไปดูคลิปผมมีผลพระมาแจกนะครับ ก็กติกาง่ายๆก็แค่บอกว่าจะเอาผลพระไปทำอะไรนะครับทุกคน แล้วผมจะทำการสุ่มแจกนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาตอบเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าใครได้ไปนะทุกคน เปิดมาผมก็วิ่งไปที่สุ่มผลแล้วนะครับทุกคนเผื่อจะได้ผลดีๆมาใช้เหมือนคนอื่นบ้างนะครับ ผมก็ได้ทำการเจอวัยรุ่นพีซฟูลอีกแล้วทุกคน จากนั้นผมก็ทำการใช้สูตรสุ่มผลตัวเองด้วยการตีลิงสองตัวนะครับทุกคนก็คือได้ผลโคตรเกลือผมก็เลยทำการให้น้องเบคอนไปนะครับ ใครที่มีสูตรก็อย่าลืมเม้นบอกผมได้นะทุกคนเผื่อจะได้ผลตึงๆกว่านี้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งไปรับ quest กับราชาเนปจูนนะครับทุกคน มันให้ไปจากการโจรสลัดเจ็ดตัวนะครับทุกคน แล้วผมก็พลาดท่าโดนแม่งฟันตายแค่สี่ที ผมก็เลยกลับมาล้างแค้นพวกมันด้วยการเอาดาบเซเบอร์แทงดาบพวกมันจนตายนะครับทุกคน บอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรกระจอกนะครับทุกคน ต่อให้มันฟันแล้วเข้าก็เถอะ แต่ผมก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับทุกคน ทำไงได้เราต้องอดทนฟาร์มต่อไปนะครับ อย่างที่เขาว่าอย่าอดทนเพื่อใครจนใจร้ายกับตัวเอง แต่ผมอดทนเพื่อคนดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด sub ให้ผมมาเยอะนะครับทุกคน กดไลค์ด้วยล่ะ เรื่องผลบ้าผมแจกจริงนะครับทุกคน ผมจะทำการสุ่มนะครับ อย่าลืมเม้น ไอ ดี แอดเพื่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นจะอดนะครับทุกคน เพราะว่าหาหาตัวไม่เจอนะครับ เหมือนผลโมจิครับทุกคน ตอนนี้คนที่ได้ไปก็ยังไม่มาตอบ YouTube ผมเลยนะ ผมเนี่ยพยายามหาผลดีๆตึงมาแจกทุกคนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นผลสายฟ้านะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามรอนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มเวลเยอะกว่าพวกมันแล้วนะครับทุกคน แน่นอนครับทุกคน มันตีผมไม่เข้าเลยนะครับทุกคน ด้วยความที่เราเป็นสายโลเกียแบบตึงๆนะครับทุกคน ทีนี้แหละผมก็ได้ทำการเอาดาบไล่เซตหย่อพวกมันทีละตัวนะครับ แล้วก็ทำการลากมาเซตหย่อแบบหมู่นะครับทุกคน ก็แบบตึงๆเลยอะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมาถึงคลิปนี้นะครับทุกคน ช่องผมก็ถึง สองพัน sub ไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ ผมพยายามทำให้ทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีขึ้นทุกวันนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ และผมก็ได้มาเซตหย่อเจ้าโฮดี้ต่อเลยนะครับทุกคน ก็ลองเชิงกันอยู่นานนะครับว่าใครจะตายก่อนนะทุกคน สุดท้ายผมก็ไม่รอดนะครับทุกคน ด้วยความที่เราอ่อนแอเกินไป ก็เหมือนคุณกับเขาละครับ สุดท้ายก็ไปกันไม่รอด หยอกๆนะครับทุกคน ตอนนี้เจ้าโฮดี้ก็บ้าคลั่งจนแปลงร่างเป็นร่างสองนะครับทุกคน แต่มันก็ไม่ค่อยคณามือผมเท่าไหร่หรอกครับ ด้วยประการประสบการณ์ที่ฟาร์มบอสมาเป็นพันๆตัวนะครับทุกคน ก็แค่นี้ก็ชิวๆนะครับ ในที่สุดมันก็ตุยไปนะครับทุกคนผมก็เพิ่งขึ้นมาจากเกาะมนุษย์เงือกนะครับทุกคน ผมก็ได้ทำการจัดเซตหย่อให้เขาสักเซตหนึ่งนะครับทุกคน ด้วยความที่เลือดทหารเหลืองผมมันร้อนเกินไปนะครับ และดูเหมือนไอ้โจรสลัดคนนี้จะไม่พอนะครับทุกคน ต้องการให้ผมเซตหย่อเพิ่มอีกสักเซตหนึ่งนะครับ ผมก็เลยทำตามคำขอของเขาด้วยการจัดเซตหย่ออีกชุดให้เขาไปนะครับทุกคน เพื่อเขาจะพอใจ และผมก็ได้ขึ้นมารับ quest ที่เกาะท้องฟ้า ซึ่งบอกเลยว่าเกาะนี้แม่งโคตรน่าเบื่อเลยทุกคน ก็คือมอนแม่งตีโคตรแรง ไอ้ผมก็คิดว่าฟาร์มก็ยากแล้ว แต่ก็ต้องมากระโดดขึ้นเกาะครับทุกคน แม่งโคตรยาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ผมจะอดทนฟาร์มเพื่อทุกคนนะครับ ผมก็ได้ใช้เซลล์สมองแปด หมื่นสี่พัน เซลล์ในการคิดบั๊กนี้ขึ้นมานะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าคนบนเกาะท้องฟ้าจะฉลาดกว่านะครับทุกคนแม่งกระโดดขึ้นมาได้เฉยอะทุกคนคิดอยู่ต้องนานสุดท้ายแม่งกระโดดแค่ครั้งเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เวลเยอะออกมาแล้วนะครับมันก็ตีผมไม่เข้าแล้วนะก็คือไอ้เผ่าเนี้ยแม่งชอบกระโดดยองๆนะครับทุกคนก็แรกๆก็ฟาร์มทรมานหน่อยนะครับไอ้เกาะท้องฟ้าเนี่ยคือฟาร์มอยู่นานเลยนะครับทุกคนว่าจะอัพแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับทุกคนเพราะว่าผมคือชายที่แข็งที่สุดในโลกนะครับทุกคนเอ่อผมหมายถึงว่าแข็งแกร่งนะครับเอาล่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับทุกคนผมว่ามันไม่น่ามีอะไรมากนะครับทุกคนก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับคือผมกะจะฟาร์มเวลเผื่อจนไป quest ต่อไปนะครับเผื่อไว้สักสิบเวลก็ยังดีนะทุกคนเผื่อแบบมันตีผมแรงนะทุกคนคือผมไม่อยากมาทรมานเหมือน quest นี้นะครับผมสารภาพตามตรงนะครับทุกคนผมใช้เวลากับเกาะท้องฟ้าไปเยอะมากคือผมรู้สึกเบื่อไอ้เกาะท้องฟ้ามากแล้วทุกคนก็คือจนถึงเวลหกร้อยทุกคนเราไม่ได้ออกจากเกาะท้องฟ้าไปสักทีนะครับพวกมันก็ได้โดนผมเซ็ตหยอกจนตาเหลืองครับทุกคนก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับทุกคนเรียกได้ว่ายันหว่างถ้าคุณไม่อยากโดนผมเซ็ตหยอกก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนกดไลค์เยอะเลยนะตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนที่ฟาร์มนะครับทุกคนถือว่าฟาร์มโคตรง่ายนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มเวลเผื่อไปแล้วนะครับทุกคนมันก็เลยตีผมไม่เข้านะครับก็คือโคตรง่ายโคตร easy ครับทุกคนตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะครับทุกคนถึงจริงๆแล้วมันจะเป็นตอนกลางคืนก็เถอะเรียกได้ว่าฟาร์มจนว่างอะครับทุกคนก็ฟาร์มยาวๆไปครับกว่าจะเวลเจ็ดร้อยก็คงจะอีกนานนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณสามวันนะครับทุกคนเพราะว่าแบบผมอัดแล้วผมก็เริ่มเบื่อไงทุกคนเล่นนานๆงั้นก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงคิวลูกพี่ของมันนะครับทุกคนที่จะโดนผมเซตหย่อนะครับก็แม่งเอาบาซูก้าอัดด่าผมตายนะครับทุกคนแม่งโคตรแรงนี่คือสภาพของคนที่ไม่กดติดตามผมนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับว่ามันตายยังไงตอนนี้ผมก็ได้ย้าย quest มาสู้กับคนบนท้องฟ้าอัปเกรดนะครับทุกคนบอกเลยว่าหมัดแม่งโคตรหนักนะครับทุกคนก็คือแม่งโคตรแข็งแกร่งคือแม่งต่อยผมเข้าเฉยนะครับทุกคนไม่ผมน้อยเอามันไงก็คือเกือบตายเพราะไอ้หานี่เลยนะครับทุกคนแต่อย่างที่ผมบอกครับทุกคนผมคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับทุกคนก็มอนกากๆพวกนี้ก็ทำอะไรผมได้ไม่มากครับทุกคนอย่างมากก็แค่สะกิดเลือดผมไปนิดหน่อยครับทุกคนผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองฟาร์มช้ามากเลยครับทุกคนผมคิดอยู่ว่าจะเติมโยรุดีไหมนะครับทุกคนก็รอสปอนเซอร์เข้านะครับใครที่อยากติดต่องานก็ทางไลน์หน้าโปรไฟล์ YouTube ได้เลยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟาร์มแบบคนน่าเบื่อนะครับทุกคนอยู่กับผมนายน่าเบื่อไม่อยากฟาร์มนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับจบแล้วครับก็แค่ฟาร์มเฉยๆหยอกๆทุกคนอยากให้ผมใช้อะไรในการฟาร์มในการทำคลิปหรือว่าแบบคอนเทนต์ต่างๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับทุกคนหรือว่าเป็นพวกสูตรสุ่มผลนะครับผมก็อยากได้สูตรสุ่มผลแบบตึงๆมานะครับทุกคนก็ใครมีสูตรเด็ดๆดีๆได้ผลมังกรได้ผลโมจิก็อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาผลพวกนั้นอะมาแจกทุกคนนะครับด้วยความที่ผมซ่านะครับทุกคนผมก็ได้ทำการปล่อย skill ใส่เขาไปหนึ่งทีนะครับเขาก็เลยสวนมาหนึ่งทีผมก็เลยเดี้ยงไปเลยนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการวิ่งมาซื้อฮาคิแบบไอ้แก่อุซบนะครับทุกคนคือแม่งขายฮาคิโคตรแพงอะทุกคนเจ็ดแสนห้าครับคือแม่งจะเอาเงินไปทำอะไรเนาะบักอุซบอะทุกคนขายแพงเกินไปไหม ส่วนใครที่อยากได้ผลพระก็อย่าลืมเม้นนะครับว่าจะเอาผลพระไปทำอะไรนะทุกคนและผมก็ขอช่องทางติดต่อด้วยนะครับทุกคนหรือว่าเป็น ไอ ดี เกมก็ได้นะครับทุกคนผมน่าจะทำการสุ่มแจกนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าสุ่มแจกนะครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มจนถึงพวกสูตรสีขาวนะครับทุกคนก็ฟาร์มไม่ค่อยยากนะทุกคนแต่ผมว่าเกาะมันแบบหลายๆตัวไปอะครับทุกคนมันน่าเบื่อครับผมอยากลงไปข้างล่างมากทุกคนผมรู้สึกว่าผมเบื่อเกาะท้องฟ้าโคตรทุกคนก็คือตั้งแต่ฟาร์มมาเกาะท้องฟ้าเนี่ยคือแม่งแบบโคตรน่าเบื่อทุกคนผมเนี่ยอยากจะลงไปข้างล่างเหลือเกินนะทุกคนผมก็ได้เจอคนกำลังตีก็อดเอเนลอยู่นะครับทุกคนก็ถึง quest ผมพอดีนะครับผมก็เลยทำการมาร่วมมือกับเขานะครับทุกคนก็ร่วมมือครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าโจรสลัดกับทหารเรือไม่ร่วมมือกันนะครับถ้าเรื่องนี้ถึงเบื้องบนนะครับผมซวยแน่ทุกคนอย่าไปบอกเบื้องบนนะเฮ้ยทุกคนผมเผลอไปฆ่าเขาตายนะครับพอดีว่าเลือดทหารเรือในตัวผมมันสูงเกินไปนะครับและระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับทุกคนผมก็ได้มาเช็คว่าเฮ้ยผลโมจิแม่งขายเฉยแต่เงินผมขาดอยู่ประมาณสองล้านนะทุกคนไม่น่าทันอดเลยอะและต่อมาผมก็ได้ซื้อผลแสงมาใช้นะครับทุกคนเพราะผมคิดว่ามันดีกว่าผลความมืดนะครับก็เลยเอามาใช้ดีกว่าผมก็เลยอัพเป็นพวก status เปลี่ยนเป็นใช้ผลปีศาจแทนนะครับทุกคนก็คือผมจะไม่ใช้ดาบฟาร์มแล้วนะครับทุกคนก็ใช้ผลปีศาจเต็มตัวนะทุกคนผลแสงมันมีดาบให้ตีนะครับก็ค่อนข้างดีนะทุกคน skill มันหลากหลายกว่านะครับก็คือเปลี่ยนเกาะแล้วมันฟาร์มยากขึ้นนะทุกคนคือบางเกาะมันก็มีฮาคิอะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันฟาร์มยากเดี๋ยวเอาไว้มีสปอนเซอร์เข้าได้โยรุมาจะแบบจะกลับไปใช้โยรุ ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มมาหลังเกาะของวอเตอร์เซเว่นนะครับทุกคนแล้วที่ฟาร์มจุดสุดท้ายของโลกหนึ่งอ่ะแล้วแม่งแบบโคตรโหดทุกคนคือเราต้องมีฮาคิสังเกตนะครับในการหลบมันนะทุกคนหรือไม่แน่ก็อาจจะต้องกินผลชอบชอบนะครับทุกคนหรือว่าผลของบาร์กี้นะครับก็คือมันสามารถกันดาบได้นะครับทุกคนแต่เราต้องเวลเยอะกว่านะก็คืออันนี้สายโลเกียมทำอาหารอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนได้แค่ปล่อย skill นะครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราคิดซะว่ามันฟาร์มยากก็เป็นแง่ดีหนึ่งอย่างนะครับทุกคนก็คือเราได้ฟาร์มฮาคิสังเกตนะครับทุกคนก็ผมได้ฟาร์มไปเยอะมากเลยนะครับทุกคนฮาคิสังเกตอะเพราะว่าแบบผมเปิดใช้ตลอดนะครับทุกคนเวลาจะเข้าไปตีมอนนะทุกคนไม่งั้นแม่งโดนตีตายแน่นอนและแล้วผมก็เดินทางมาถึงบอสตัวสุดท้ายของโลกหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็คือไอ้บอสไซบอร์กแฟรงกี้นะครับก็มันมีโอกาส drop แว่นแฟรงกี้นะทุกคนเหมือนจะบวก stack อะไรสักอย่าง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละทุกคนก็ผมค่อนข้างอยากได้อยู่นะทุกคน ก็ขี้เกียจมาไล่เก็บที่หลังนะครับเพราะว่าตัวนี้โคตรตึงทุกคนก็ถือว่า damage แม่งโคตรแรงนะครับทุกคนคือต้องมี skill ระยะไกลๆอะครับไม่งั้นเข้าหาตัวมันก็ยากแล้วทุกคนก็คือเกือบตายไปหลายรอบมากทุกคนไอ้บอสตัวเนี้ยและผมก็ได้ทำการฆ่ามันลงไปนะครับทุกคนแต่แม่งก็ไม่ได้ drop อะไรนะทุกคนคือแม่ง drop ยากจริงเว้นตาและผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาล่ามันอีกรอบนะครับทุกคนก็ บอกเลยนะครับว่าก็ไม่คณามือผมเท่าไหร่นะครับทุกคนประสบการณ์การฆ่าแฟรงกี้มาเป็นหมื่นตัวนะทุกคนแต่แม่งก็ไม่ drop แม่งตายผมเหมือนเดิมโคตรเซ็งจริงๆเนี่ยผมฆ่าแฟรงกี้ไปหลายตัวมากนะครับทุกคนแต่ผมเอามาให้ดูแค่นี้ก็พอนะครับก็คือสรุปง่ายๆนะทุกคนแม่งไม่ drop นะครับผมก็เลยทำการไปโลกสองดีกว่านะครับก็คือเวลเจ็ดร้อยพอดีแล้วนะครับและผมก็ได้มาทำ quest ไปโลกสองนะครับทุกคนด้วยการมาเอา key กับพัสดีคนนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปวิธีการสอนไปโลกสองแบบละเอียดไปแล้วนะครับทุกคนดูแค่สองนาทีจบรู้เรื่องนะครับทุกคนก็กดไปดูช่องผมได้นะครับแล้วผมจะทิ้งตัวไอไว้ให้นะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ดูวิธีก็ไปดูซะกูซันก็โดนผมซิดหย่อจนตายนะครับทุกคนหลังจากที่ผมฆ่ากูซันได้นะครับทุกคนผมก็มาคุยกับลุงคนนี้นะครับเขาก็ให้ผมไปโลกสองนะทุกคนแบบง่ายๆนะทุกคนนี่นะครับทุกคนผมถึง New World แล้วนะครับทุกคนภารกิจในวันนี้ผมอะสำเร็จแล้วเว้ยทุกคนก็คือการมา New World มาถึงปุ๊บผมก็ทำการประเดิมด้วยการมาสุ่มผลนะครับเผื่อจะได้อะไรดีนั่นแหละครับทุกคนผลโคตรเกลือนะครับทุกคนก็ผมว่าพอไว้แค่นี้ดีกว่านะครับสงสัยดวงจะยังไม่ดีนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเล่นเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนใครที่อยากได้ผลพระก็อย่าลืมเม้นมานะครับตามที่ผมบอกไปเนาะทุกคนว่าจะเอาผลพระไปทำอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย